โอเคครับ กระบวนการต่อมานะครับ เป็นการกระบวนการลางานนะครับ เข้ามาที่เมนูนี้ครับ ต่อมาครับเป็นการตั้งค่าการลาครับ ประเภทการลาต่างๆนะครับ เข้ามาที่ประเภทการลาครับ ก็มาระบุการลาครับ แล้วแต่นโยบายทางบริษัทเลย ตอนนี้ตัวอย่างหมดมีลาป่วย ลาพักร้อน ลากิจคลอดนะครับ ก็คือมาใส่เงื่อนไขครับว่าลากิจหักค่าแรงไหม แล้วก็ จ่ายภายใน 5 วัน ถ้านอกนั้น ถ้าเกินอย่างนั้นก็ไม่ให้ แล้วก็ถ้าสมมติ แผนกอื่นนะครับ จริงๆมันเลือก เป็นฝ่ายบุคคลละกัน ตำแหน่งเจ้าหน้าที่ฝ่ายบุคคลอย่างเงี้ย ผมให้ลากิจได้เลย ให้ไป 7 วันแล้วกัน ครับ อันนี้เป็นเงื่อนไขครับ เฉพาะตำแหน่งงานนี้นะครับ เป้าหมายคือเฉพาะตำแหน่งงานฝ่ายบุคคลนะครับ สามารถลางานได้ 7 วันครับ ลากิจได้ 7 วัน แต่ถ้าแผนกไหนที่ไม่มีรายละเอียดสิทธิการลานะครับ ก็ลาได้แค่ 5 วันครับ ตามที่บริษัทกำหนด โอเคครับ ประมาณนี้ครับ จากนั้นขอเป็นที่หน้า user นะครับ เพื่อทำการขอลางานครับ โอเค ย้ายมาที่ user ครับ ก็จะเห็น อันนี้เป็น user นายกอไก่ครับ ก็จะเห็นประวัติการลาของตัวเอง แล้วก็ status ครับ ว่าเป็นยังไงบ้าง ใครขออนุมัติ ตัวนี้ยังไม่ได้ request กลับไป ขอทำตัวนี้แล้วกัน จริงๆ ถ้า create ใหม่ครับ พอดีเราไปสร้างหัวหน้างานคือนายกอไก่เป็นหัวหน้างานเขาเอง แต่ว่าในตัวอย่างนี้ขอให้เป็นแอดมินเป็นคนอนุมัติแล้วกันครับ เพื่อ ให้มัน ไหลตาม process ได้ครับ สมมุติลา กิจแล้วกันครับ ลากิจ จะมีลาครึ่งวัน ลาเต็มวัน และลาข้ามวันครับ ลาครึ่งวัน ก็ครึ่งเช้าครึ่งบ่ายนะครับ มีให้เลือกครึ่งเช้าครึ่งบ่าย ลาวันไหน นี้เดี๋ยวผมยกตัวอย่างเป็นลาวันที่ได้กัน ก็ลาวันนี้ ไปธุระ ในกระดาษใบลาหนึ่งใบสามารถลาได้หลายวันนะครับ แล้วก็สมมติมีลาป่วยนี่มันต้องผ่านการป่วยมาแล้วค่อยมาเขียนใบลา แต่ไม่เป็นไรก็สมมติผมป่วยล่วงหน้าแล้วกัน ลาป่วยก็คือ เมื่อสักครู่ครึ่งวันละเต็มวัน เดี๋ยววันนี้เต็มวัน ไป อันนี้ครับ ข้ามวันก็สามารถเลื่อนข้ามวันได้ จากวันไหนถึงวันไหนก็ลักษณะเดียวกันครับก็จะมีการแจ้งเตือนเหมือนกันเลยครับ โอเคในตัวอย่างนี้ขอประมาณ2วันนะครับ กดเซฟครับ อย่างนั้นส่งใบลาครับก็คือ request ไปครับ หาผู้อนุมัติครับถ้าสมมติหัวหน้างานคนนั้นไม่อยู่ก็สามารถเลือกคนอื่นได้ ครับปึ๊บ จากนั้นก็ คือ request ไปคือไปหาแอดมินนะครับ เดี๋ยวขอสวิตช์ไปหน้าแอดมิน แอดมินโอเค ก็จะมีคนขอมาละ แอดมินก็เห็นปุ่มสมมติว่าวันนั้นแอดมินไม่อยู่แล้วก็แล้วเขามีสิทธิ์ให้กับตัวเองแล้วกัน อันนี้แล้วแต่นโยบายนะครับทางบริษัทนะครับ สมมตินี่เขาเปลี่ยนไม่ได้ใช่ไหมครับก็ต้อง reset กลับมา edit เปลี่ยนเป็นตัวเอง อนุมัติ ครับ request ไปครับ ปึ๊บ แล้วก็เขายังไม่มีสิทธิ์ก็มาดูที่ สิทธิ์การลาครับแต่เรามาดู ว่า user คนนี้มีสิทธิ์ไหม สิทธิ์อนุมัตินะครับ user กอไก่ การลานายกอไก่ครับเขายังเป็นแค่พนักงานนะครับ ก็คือยังไม่มีสิทธิ์การอนุมัติการลา เมื่อสักครู่คือพอเปลี่ยนชื่อเขาเองเขาไม่มีสิทธิ์ จากนั้นเดี๋ยวผมจะให้เขา เห็นปุ่มแล้วกัน ให้เขามาตัวเขาเองเลย ปึ๊บ สิทธิ์การลาตอนนี้จะมีแค่ผู้จัดการแล้วก็พนักงานนะครับ ปึ๊บ โอเคครับ จากนั้นกลับมาที่นายกอไก่นะครับ refresh ครับเขาจะเห็นปุ่ม อนุมัติ อย่างนั้นผมขอยกตัวอย่างเป็น ขอเองอนุมัติเองแล้วกัน ครับ แล้วก็เดี๋ยวฝ่ายบุคคลไปกดรับทราบอีกที schedule สักครู่นะครับเดี๋ยวให้สิทธิ์ก่อนนะครับ โอเคครับเมื่อสักครู่ผมให้สิทธิ์มาแล้วนะครับ แอปกูอีกทีหนึ่ง โอเคครับก็คือ พอแอปกูผ่านแล้วต่อมาก็คือ state นะครับจะส่งไปหาฝ่ายบุคคลเพื่อกด รับทราบ หรือพร้อมส่งใบลาแล้วแต่นโยบายบริษัทดีกว่าจะกดปริ้นใบลาไปให้ HR และ HR ก็เห็นใบลานั้นแล้วก็มากดคำว่ารับทราบจาก หัวหน้าแผนกก็ได้ครับ แต่ตอนนี้ยังไม่มีเอกสารมา control นะครับ มาตัวนี้ต่อก็คือ status ก็จะบอกเราว่าของนายกมีการอนุมัติมาโดยนายกด้วย โอเค อนุมัติมาแล้วนะ จากนั้น HR มากดรับทราบครับ ปึ๊บ พอกดรับทราบเสร็จ ตารางการทำงานของนายกครับวันที่ 26 กับ 29 ครับก็จะโดนสแตมป์ว่า เขาเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวผมขอเข้ามาดูใน ตัวนี้แล้วกันในตัว attendance แล้วก็ตารางงานจริงนะครับ ก็ของกลุ่ม พนักงานครับนายกนะครับ อันนี้ให้เห็นผลวันที่ 26 กับ 29 เดือน 8 26 กับ 29 เดือน 8มีลากิจ 29 มีลาป่วย โอเคก็คือระบบก็จะสแตมป์ในวันทำงานครับว่า โอเคเขามีการลานะครับ แล้วพนักงานก็ อีกมุมกลับกันก็สามารถเข้ามาดูประวัติส่วนตัวได้ นะครับเดี๋ยวขอ เปิดแท็บหนึ่งแล้วกัน ตัวนี้ในกรอบเป็นเห็นหน้ากดปึ๊บ ครับ ถ้าเขาเลื่อนลงเขาก็จะ เข้ามาเห็น ตารางปฏิทินการทำงานของเขา นะครับว่าเป็นยังไง มีลากิจลาป่วย พอดีผมเทสลาไปนะครับ ประมาณนี้นะครับ ประวัติการลา ที่เขามีการลาขอลาไป HR อนุมัติแล้ว ครับอันนี้คือประวัติการสแกนนิ้ว โอเคครับเรามาโฟกัสที่การลาก็คือว่า process การลาเนี่ยครับ มีการอนุมัติเรียบร้อยก็คือจบกระบวนการลาของนายกละมีการลาเรียบร้อยแต่ถ้านายกต้องการ reject เนี่ย process reject ก็อยู่ที่นโยบายเลยว่าจะเอาอย่างไงดีว่า ต้องไปแจ้ง HR ไหมแล้ว HR กด reset กลับมาหรือนายกกดได้เลย อันนี้ปุ่มนี้ผมยังไม่ได้กำหนดว่า process จะเป็นยังไงครับ โอเคครับตอนนี้กดเสร็จกระบวนการ สร้างใบลาแล้วครับ ครับ